ประเทศไทยเรานะครับ หรือว่าคนไทย มีความสามารถในการก่อสร้างนะครับ construction นะครับ สมัยก่อนนะครับ คนไทยจะมีชื่อเสียงมากในการไปทำงานก่อสร้างที่ซาอุนะครับ เคยได้ยินคำกล่าวที่ว่าไปซาอุดอนไหมครับ ซาอุเนาะ ต่อมาแรงงานไทยก็จะไป ทำงานที่อิสราเอลนะครับ เป็นพวก เกี่ยวกับปลูกทำเกษตรกรรมต่างๆที่อิสราเอลนะครับ หลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็จะมีไต้หวันมีเกาหลีนะครับ เกี่ยวกับการเกษตรต่างๆเนาะ แต่ว่าเรื่องการก่อสร้างคนไทยเราไม่เป็นสองรองใคร เดี๋ยวมาดูกันนะครับ การก่อสร้างของเราไม่ต้องใช้เทคโนโลยีอะไรมากมาย ใช้ความรู้และก็ประสบการณ์นะครับ แต่ก็ถูกหลักการนะครับ ไปดูกันการทำงานของ ชาวแรงงานที่ทำก่อสร้างกันเลยว่าทำยังไงบ้าง กว่าจะได้บ้านสวยๆสักหลัง ต้องใช้กำลังกายกำลังใจ นะครับ ในการก่อสร้างเนาะ ขอบคุณแรงงาน ขอบคุณช่างไทยทุกคน ที่ทำให้ พวกเรามีบ้านสวยๆอยู่นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ